สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายบัดดีหัน บ่แม่นอยากเป็นผู้ใหญ่อัน ไปหาคลิปอีกหนึ่งคลิปค่ะ ทุกคนค่ะจะมารีแอคชั่นให้ทุกคนเห็นถึงความน่ารักและความสดใสเวอร์ชั่น ต้าวฟิล์มค่ะแม่ อาศัยเมืองได้แม่เด้ออันคลิปนี้กะ คือจะมารีแอคชั่นก็คือคลิปมันสั้นนะคะ ทุกคนค่ะมันถ่ายแบบ ค่อนข้างที่จะลำบากมากเพราะว่าน้องเต้นอยู่แถวหลังค่ะ แต่แม่ผู้ใหญ่ก็มีความพยายาม ที่จะเก็บความน่ารุงน่ารักเอามาฝาก FC เลื่อนไปเห็นกันเลยว่าโอ๊ย มารีแอคชั่นคลิปนี้ให้ FC ดูดีกว่า FC คงจะชอบแล้วก็เห็นถึงความน่ารักแม่ ฤดูกาลนี้นะคะ ต้นฤดูกาลน้องอาจจะยังเต้นไม่เก่ง แต่คิดว่าไปปลายฤดูกาลอ่ะ น้องอาจจะจำสเต็ปจำแบบท่าตรงท่าเต้นได้แม่น แล้วก็แบบอาจจะแบบ ทำให้น้องแบบเต้นมั่นใจและแบบเลิศกว่านี้ ขนาดว่าเต้นปีแรกนะคะ ทุกคนขาซ้อมไม่กี่เดือนยังออกมาน่ารักในขนาดนี้ แม่ผู้ใหญ่เชื่อว่า น้องจะต้องพัฒนา แล้วได้ขึ้นมาเต้นแถวหน้าให้ได้ทุกคนค่ะ เพราะว่าหนึ่งทำไมถึงเต้นแถวหน้า ถ้าเต้นเก่งแล้วคือ ก็จะขายความน่ารัก ขายความหล่อ ขายรูปร่างหน้าตาได้ เพราะว่าคุณสมบัติน้องครบแต่ตอนนี้เพียงแค่ว่าจังหวะการเต้นสเต็ปยังไม่เป๊ะรออีกนิดนึงค่ะ แถวหน้าได้เจอกันแน่แม่ มั่นใจค่ะอ่ะทุกคนค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะคะทุกคนค่ะ และอย่าลืมค่ะ ช่วยกันดันน้องค่ะทุกคนค่ะ แม่ผู้ใหญ่ รีแอคชั่นไปแล้วให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ช่วยกันดันน้องค่ะ คนจะได้เห็นน้องเยอะๆ และจะได้เห็นความสดใสและความน่ารักของน้องเยอะๆ แม่ผู้ใหญ่จะพยายามหาคลิปแบบในแนวหลากหลายที่เคยถ่ายน้องแล้วมารีแอคชั่นให้ทุกคนดู ให้ทุกคนเห็นถึงความน่ารักค่ะ อ่ะไม่พูดอะไรเยอะค่ะ ทุกคนค่ะไปรับชมก่อนแล้วค่อยมาสรุปกันท้ายคลิปนะคะ ว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะแม่ อ่ะ ดูช็อตนี้ดูช็อตนี้น่ารักแม่อ้าว อ้าว น่ารักป่ะแม่ช็อตนี้หันน่ารักมากเลยช็อตนี้น่ารักมาก น่ารักนะคะแม่ขาเออเบิ่งหาเบิ่งเออเมื่อยแล้วตายอ่ะก่อน อ่ะดูช็อตนี้แม่ดูช็อตนี้ค่ะ อ่ะ หล่อมาก แต่เพลงก็สนุกนะเวลาเต้นนะเธอ เป็นไงพี่น้อง เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะน่ารักไหมจ๊ะ ถูกใจทุกคนไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้หยุดอยู่ในตรงช่วงนี้ก่อนนะคะแม่ แป๊บนึงนะคะแม่ แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะ น่ารักไหมคะทุกคนอ้าวเบิ่งรอยยงรอยยิ้มพี่น้องคือเขามีออร่าค่ะทุกคนค่ะแล้วเขาก็มีของแม่ผู้ใหญ่คือชอบมากบอกเลยค่ะคือชอบมาก จริงๆให้ทุกคนดูรอยยงรอยยิ้มสดตรงสดใสขนาดแถวหลังได้แม่ออร่ายังพุ่งออกมาแล้วเธอ เป็นกำลังใจให้ฉันแน่ฉันเก่งบ่ แถวดังสุดคนบางแท้บางว่า กล้องฉันซูมาเธอ ความพยายามของฉันฉันบอกเลยค่ะถ้าเกิดว่าฉันได้เห็นถึงแบบ ออร่าของใครแล้วน่ะไม่ว่าจะอยู่แถวหลังไม่ว่าจะอยู่แถวไหนกับ พิษฉันบ่มีจิตและอีกอย่างหนึ่งตัวฟิล์มเองจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ถึงแม้อยู่แถวหลังในออร่าจะพุ่งออกมาแม่ จริงๆคือ ให้ทุกคนสังเกตดูเลยนะคะ เวลาน้องออกมาเต้นน่ะน้องอยู่แถวหลังก็จริง แต่ถ้าเรามองขึ้นไปดีๆอ่ะเราจะเห็นโฟกัสแบบเห็นถึงรอยยุงรอยยิ้มเขาเห็นถึงแบบออร่าเขาพุ่งออกมากระโดดออกมาจากฝูงเลยอ่ะออกมาจากกลุ่มเพื่อนเลยอ่ะ จริง อันนี้คือจริงฉันถึงบอกไงว่าอันนี้แหละเขาเรียกว่าราศีของคนจะดัง บุคลิกของคนจะดังมันจะเป็นแบบนี้จะอยู่ตรงไหนจะอยู่ตรงไหนมันจะมีแสงพุ่งออกมาแม่คนมันจะดังน่ะแม่ คืออันนี้ไม่ได้อวยคือเราสังเกตแล้วเราเทียบดูเราดูองค์รวมหลายๆอย่างในตัวของเด็กคนนี้ ไม่ว่าเป็นการร้องการเต้นการเต้นขนาดปีแรกและซ้อมไม่กี่เดือนออกมาได้ขนาดนี้ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่และเห็นถึงความตั้งใจและเห็นถึงความพยายามที่ออกมาเต้นกับเพื่อนได้ขนาดนี้ ตอนนี้อาจจะอยู่แถวหลัง แต่ไม่แน่เต้นเต้นไปเต้นมาอาจจะได้ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเรื่อยๆทุกคนค่ะ เพราะว่าคือน้องอาจจะยังจำท่าเต้นไม่แม่น ก็เลยต้องอยู่แถวหลังเพื่อที่ได้ดูคนอื่นเต้นไปก่อน อันนี้เราก็เข้าใจนะ แต่ถามว่าน้องทำได้ดีไหมก็ทำได้ดี อยู่แถวหลังก็มีออร่า แสงก็พุ่งออกมาเลยค่ะแม่ขา ให้ทุกคนไปจับตาดูและสังเกตดูและการตรงการเต้นนะคะ เขาจะมีความสุขกับการเต้นแล้วเขาจะยิ้มตลอด เนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าออกมาเต้นแบบว่าคือหน้าที่นี่ไม่ใช่ เขาแบบ enjoy แล้วเขามีสนุกแล้วเขามีแบบอารมณ์ร่วมกับเพลง กับการโชว์การเล่นของเขา มันก็เลยทำให้เขามีเสน่ห์ เวลาคนมองดู เด็กคนนี้น่ารัก เด็กคนนี้น่ามอง เด็กคนนี้มองแล้วไม่เบื่อ ไม่เบื่อคืออะไร เขาเต็มที่แล้วเขาก็ยิ้มตลอด เขาก็แบบ คือเหมือนเขามีปฏิกิริยากับการโชว์ตลอดเลยอะทุกคนค่ะ มันก็เลยทำให้ดูโชว์ไม่เบื่อ ขนาดอยู่แถวหลังแม่ผู้ใหญ่ซูมซูม เป็นบางช่วงบางตอน ให้ทุกคนดู แล้วใครมีความคิดเห็นเหมือนฉันบ้าง คันฉันได้รี ถ้าฉันได้ react ศิลปินนะคะ หรือว่าฉันได้รีวิวศิลปินนะคะเธอ ก่อนที่ฉันจะออกมารีวิวน้องฟิล์มนราธิปฉันพยายามจับตามองสักระยะหนึ่ง แล้วฉันก็พยายามไปสัมผัสกับตัวน้อง เรียกมาถ่ายรูปแล้วก็ดูปฏิกิริยาหลาย ๆ อย่าง ก่อนที่แม่ผู้ใหญ่เนี่ยจะออกมา reaction หรือว่ามารีวิวศิลปินคนหนึ่งนี่ยากนะ ฉันบอกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามแม่ผู้ใหญ่ ตั้งแต่เริ่มต้นจะเห็นว่าแม่ผู้ใหญ่จับใครมา reaction หรือว่ารีวิวแต่ละคนนี่คือแบบจะยากมากถ้าผลงานไม่โดดเด่นหรือไม่เข้าตาจริง ๆ แต่เท่าที่รีวิวและ reaction แต่ละคนน่ะ เธอไม่ว่าจะเป็นนักร้องผู้หญิง ที่เคยรีวิว reaction มาน่ะ ทุกคนน่ะ เธอคุณภาพล้วนๆฉันบอกเลยแล้วก็เลิศฉันบอกเลยค่ะ ให้ทุกคนไปดูคลิปเก่าๆของแม่ผู้ใหญ่ว่าแม่ผู้ใหญ่ reaction ใครบ้าง รีวิวศิลปินคนไหนบ้าง การไม่ใช่ว่าแม่ผู้ใหญ่นี่คือแบบว่าไปถ่ายทุกคนแล้วจะมา reaction หมดรีวิวหมดไม่ถ่ายมาก็จริงอาจจะลงในช่องแต่แม่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ reaction เพราะว่าหนึ่งการที่เราจะ reaction ทุกคนได้คือเราต้องพยายามโฟกัสเด็กคนนั้นและเห็นจุดเด่นของเขา และเห็นในตัวของเขาว่า คนนี้เรามั่นใจจริงๆว่าคนนี้ในอนาคตดังแน่นอน แต่ทำไมวันนี้ถึงมา reaction น้องทั้งๆที่น้องยังไม่ดัง เธอ ฉันมา reaction ก่อนละดีแล้ว น้องดัง ก็แปลว่าเรามองคนไม่ผิด การที่เราจะมาทำช่อง YouTube การที่เราจะมาทำคอนเทนต์ การที่เราจะมา reaction เราต้องพยายามมองศิลปินคนใหม่ๆ ที่คิดว่าหน่วยก้านดี มีแววที่จะดัง เราต้องทำ แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเขาดังไปแล้วแล้วเราไปทำอย่างเงี้ย เขาก็สิว่าไปเกาะกระแสอีกแหละแม่ ก็เลยว่าอ่ะ ฉันเปิดรีแอคชั่นก่อนเพื่อนเลยค่ะ เพราะว่า ในอนาคตเด็กคนนี้ดังแน่นอนค่ะ แม่ เออแล้วมามึงเด้อว่าแม่หมอปูนานี่จะแม่นไหมเออ เป็นทั้งแม่ผู้ใหญ่เป็นทั้งแม่หมอนะคะ แต่แม่ผู้ใหญ่ปูนาฟันธงค่ะ เด็กคนนี้ดังแน่นอนหน่วยก้านดีแน่นอน คือฉันบอกเลยค่ะ ไม่หยุดอยู่แค่นี้ค่ะ ทุกคนต้องจับตาจ้องมองดีๆค่ะ เด็กคนนี้ไม่หยุดอยู่แค่นี้ เพราะอะไร อันพูดตรงๆเลยค่ะ ฉันคิดว่าหลาย ๆ คนที่มองแล้วก็น่าจะมองเหมือนแม่ผู้ใหญ่ปูนา เออ แต่เพียงแค่ว่าบางคนอาจจะเป็นท่านผู้ชม ก็ไม่ได้กล้าออกมารีแอคชั่นเหมือนแม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่คือรีแอคชั่นเพื่ออะไร เอ้าฉันฮักเขาเนาะ ฉันเอ็นดูเขาฉันรักเขา สิ่งไหนที่ฉันรีแอคชั่นได้ สิ่งไหนที่ฉันทำได้ เพื่อที่จะให้คนเข้ามาเห็นเขาเยอะๆ เพื่อที่จะให้เขามี FC เยอะๆ เพื่อที่จะให้ คนเห็นถึงความน่ารักและอยากเข้าไปหาเขาเยอะฉันก็ต้องทำเออ นี่แหละเขาเรียกว่า การที่เรารักใครเอ็นดูใครสิ่งไหนที่เราช่วยโปรโมทได้เราก็โปรโมทสิ่งไหนที่เราแบบช่วยผลักดันเราได้เราก็ช่วยผลักดัน และอีกอย่างหนึ่งแม่ผู้ใหญ่เองก็ไม่ได้แบบว่า จะต้องมองว่าอุ้ยจะต้องได้ยอดไลค์ยอดวิวเยอะๆเธอ เป็นหลักแสนสองแสนนะก็บ่ได้คิดดอกถ้าได้ก็โชคดีไป อันนี้คนดูพันสองพันคนนี่ เออ คนกดไลค์200 300ห้าก็ดีใจแล้ว อย่างน้อยก็คือ วันนี้ค่อยๆทำเออ เดี๋ยววันข้างหน้า เดี๋ยวมันก็จะได้เพิ่มขึ้นเองไปเรื่อยๆ เราคิดแบบนั้นเราไม่อยากไปโฟกัสที่ว่ายอดไลค์ยอดวิวเป็นแสนสองแสน แม่ ถ้าวันไหนที่มันจะเป็นของเรา มันก็ต้องเป็นเหมือนกับน้องฟิล์ม ถ้าน้องจะดัง ถ้าถึงวันและเวลา เดี๋ยวมันก็ดังเอง แม่ผู้ใหญ่คิดแบบนี้ ฟันธงค่ะ แล้วเห็นถึงความน่ารักแล้วทุกคนเป็นยังไงบ้าง เธอถ้าฉันได้รีแอคชั่นใครน่ะ ฉันไม่ได้แบบมานั่งจดสคริปต์นะ ทุกอย่างมันออกมาจากสมองฉันและที่ฉันรับรู้ และที่ฉันมองเห็น เธออีหลี หลาย ๆ คนบอกว่า เออแม่ ถ้าเกิดว่าน้องมาแล้วอยากให้ไปสัมภาษณ์น้องหลังเวทีได้ แต่ก็ จะต้องไปขออนุญาตก่อนได้เขาบอกก็ต้องขออนุญาตก่อนก็เดี๋ยวลองดูค่ะไม่สัมภาษณ์หน้าเวทีก็ถ่ายรูปหน้าเวทีก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ เออ เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่มีวิธีมีเทคนิค จะให้ทุกคนเห็นมุมมองน่ารักน่ารักของน้อง เออ กดติดตามแม่ผู้ใหญ่ปูนาไว้เลยค่ะ ไม่รับรองไม่พลาดค่ะ ทุกช็อตทุกความน่ารัก จะปรากฏอยู่ในช่องแม่ผู้ใหญ่แบบทุกวันทุกวันทุกวัน 20 นี้เจอกันที่หมอชิต2นะคะ ทุกคนค่ะ เออ ไม่พลาดค่ะ จะรีบขายคงขายของแล้วก็จะรีบไปค่ะ เออ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจเด้ออันนี้วันนี้ก็16แล้วค่ะ ทุกคนอีกไม่กี่วันค่ะ ทุกคนค่ะ อีกไม่กี่วันก็20แล้วจ้า เอาฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องค่ะเอาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากติดตามด้วยค่ะเอาพี่น้องค่ะวันนี้แม่ผู้ใหญ่ในสิดีใจหลายคันพี่คันน้องหักคันพี่คันน้อง เออ ชื่นชอบในผลงานของแม่ผู้ใหญ่มารีแอคชั่นน้องเนี่ย ดันๆ เบิ่งตุ๊ ลองใส่ พวกเจ้าลองใส่อันความฮักความเอ็นดูของเจ้านี่ดันๆ ช่องข้อยให้ฮอดแสนนะแม่ ข้อยคงสิดีใจ อยากได้ฮอดแสนแม่เอ้ย ตอนนี้หั่นคนติดตามก็ 40,000 ยังบ่ฮอด 50,000 คันแม่นพวกเจ้ากดไลค์กดแชร์ดันๆ ไปนี่ แม่ แสนนะภายในมื้อสองมื้อนี่มันก็เฮ็ดได้ เอารวมพลังกัน ข้อยก็สิฟ้าวไปหาคลิปอันน่าลุงน่ารักมารีแอคชั่นลงพวกเจ้าเบิ่งอีก ให้พวกเจ้าเห็นถึงความน่าลุงน่ารักเด้อ อย่าลืมกดติดตาม ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์ แม่